สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ ราคารวมไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ราคาเท่ากับสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ราคาทองนะวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท หกสิบแปด สตางค์ค่ะ และตลอดทั้งสัปดาห์นี้ราคาไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ส่วน spot gold ตลอดทั้งสัปดาห์มีการปรับลดลงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์สี่ห้าจุดเก้าเจ็ดห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์สี่หกจุดหกสองห้า มีการปรับเพิ่มขึ้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกเก้าสาม มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ